We got history. Got me feeling the nostalgia when you look at me. Thinking about what coulda happened or what coulda been.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกันในวันพุธที่ ยี่สิบสอง กันยา ซึ่งในวันนี้นะคะ เรายังคงอยู่กันในหัวข้อที่สอง นั่นก็คือเรื่องของสมบัติเกี่ยวกับมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม และความสัมพันธ์ระหว่างด้านและมุมของรูปสามเหลี่ยม ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะไปเจอกันในหัวข้อที่ สองจุดสอง เราไปดูกันเลยค่ะ ในหัวข้อที่ สองจุดสอง ของเรานั้นนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างด้านและมุมของรูปสามเหลี่ยม เป็นยังไงเราไปดูตัวอย่างกันค่ะ เรามาดูตัวอย่างความสัมพันธ์ระหว่างด้านและมุมของรูปสามเหลี่ยม อันดับแรกนะคะ เราจะทำการดูรูป ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าในรูปนั้นมีการตั้งชื่อมาให้ พร้อมทั้งมีการระบุขนาดของมุมครบทั้งสามมุมเลยเนาะ เมื่อเราดูรูปเสร็จสิ้น สิ่งต่อไปที่เราจะทำคือเราจะทำการพิจารณาหามุมที่มีขนาดใหญ่ที่สุด นั่นก็คือมุม เอ บี ซี นักเรียนจะเห็นว่าเขากางอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ องศาใหญ่ที่สุดแล้ว เจอขนาดมุมใหญ่ที่สุดแล้วยังไงต่อ ก็มันทำให้เราทราบด้านตรงข้ามของมุมที่ใหญ่ที่สุดก็คือส่วนของเส้นตรง เอ ซี พูดภาษาชาวบ้านบ้านเราก็คือด้าน เอ ซี เนาะ เมื่อเรารู้ด้านตรงข้าม มันทำให้เราสรุปได้ว่าส่วนของเส้นตรง เอ ซี นั้นเป็นด้านที่ยาวที่สุดนั่นเองนะคะ ต่อไปเราไปพิจารณาอีกหนึ่งมุม นั่นก็คือมุมที่เล็กที่สุด ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่ามุมที่เล็กที่สุดคือมุมนี้ มันก็คือมุม เอ ซี บี ที่มีขนาดแค่ สามสิบ องศา เมื่อเราเจอมุมเล็กแสดงว่าด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมที่เล็ก ก็คือด้านนี้ ซึ่งก็คือส่วนของเส้นตรง เอ บี ของเรานั่นเอง ทำให้เราสรุปได้เลยว่าส่วนของเส้นตรง เอ บี นั้นเป็นส่วนเป็นด้านที่สั้นที่สุด ส่วนมุมที่กางอยู่ที่ สี่สิบ องศานั้น นักเรียนก็คงคาดการณ์ได้ว่าเขาอยู่กึ่งกลางเนาะ ระหว่างสั้นสุดกับยาวสุดนั่นเอง ทีนี้พอเราทำการพิจารณาเสร็จสิ้นแล้วเนาะ เราสามารถตรวจคำตอบได้นะคะ โดยการนำความยาวของด้านมาวัดนั่นเอง หรือเอาไม้บรรทัดไปวัดก็จะเห็นว่า เออ มันจริง ต่อไปเราไปดูกันในตัวอย่างที่สองค่ะ ตัวอย่างในข้อนี้นะคะ จะมีความแตกต่างจากตัวอย่างข้อแรกนิดหน่อยนะคะ อันดับแรกเราจะทำการดูรูปก่อนนั่นเอง จะเห็นว่าในรูปของเรานั้นมีการตั้งชื่อพร้อมทั้งระบุขนาดของมุมมาให้ ซึ่งข้อนี้แตกต่างจากตัวอย่างที่หนึ่ง ตรงที่ขนาดของมุมของเขาเท่ากันนั่นเอง ครูก็เลยเริ่มพิจารณาจากขนาดของมุมที่เท่ากันนะคะ โดยพิจารณาจากมุมกขคที่มีขนาด ห้าสิบ องศา นี่มุมกขคมุมนี้ เมื่อเราพิจารณามุมนี้จะเห็นว่าเราจะเจอด้านที่อยู่ตรงข้ามมุม นั่นก็คือด้านนี้ คือส่วนของเส้นตรงกอไก่คอควายนั่นเอง จากนั้นนะคะ ถ้าครูทำการพิจารณามุมกอไก่คอควายขอไข่ นั่นก็คือมุมนี้เนาะ คอควายใส่หมวกนี่ ห้าสิบ องศา มันก็ทำให้ครูนั้นเจอด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมอีกเช่นกัน ซึ่งก็คือด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็คือส่วนของเส้นตรงกอไก่ขอไข่นั่นเอง จะเห็นว่าสองด้านนี้ทำให้เรานั้นทราบได้เลยว่าเขามีความยาวเท่ากัน อะไรมีความยาวเท่ากัน ก็ส่วนของเส้นตรงกอไก่คอควายเนาะด้านนี้ แล้วก็ส่วนของเส้นตรงกอไก่ขอไข่ก็คือด้านนี้มีขนาดเท่ากัน จากนั้นนะคะจะเห็นว่ามันเหลืออีกหนึ่งมุมเนาะก็คือมุมนี้แสดงว่าด้านที่อยู่ตรงข้ามกับมุมที่มีขนาด แปดสิบ องศา แสดงว่าเป็นด้านนี้นะคะ นี่ก็คือส่วนของเส้นตรงขอไข่คอควาย ต้องเป็นด้านที่ยาวที่สุดแน่นอน แค่นี้เองนะคะ ในข้อนี้ก็จะได้แบบนี้ ซึ่งเราสามารถเช็คคำตอบตัวเองได้โดยการหยิบไม้บรรทัดขึ้นมาวัดดูค่ะ แค่นั้นเองเนาะ ทีนี้เราไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ เรามาสรุปกันสักนิดนึง รูปสามเหลี่ยมใดๆ คืออะไร รูปสามเหลี่ยมใดๆ ก็คือรูปสามเหลี่ยมอะไรก็ตามแต่นะคะ เราสามารถสรุปได้ว่าด้านตรงข้าม มุมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเนี่ย มักจะเป็นด้านที่มีความยาวที่สุด ต่อไปถ้าเราเจอด้านตรงข้ามของมุมที่มีขนาดเล็กที่สุด ด้านนั้นก็จะเป็นด้านที่มีความยาวน้อยที่สุด และด้านตรงข้ามมุมที่มีขนาดเท่ากัน ก็จะมีความยาวเท่ากัน ดังตัวอย่างที่ได้อธิบายไปเนาะ ทีนี้เราไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันจริงๆละ ไปดูกันค่ะ เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันในหน้าที่ สองร้อยสาม นะคะ นั่นหมายความว่าหลังจากที่ครูทำการอธิบายเสร็จสิ้น นักเรียนจะต้องทำการลอกคำตอบลงไปในหนังสือโดยใช้ปากกาหรือว่าดินสอเนาะ ก่อนที่เราจะทำโจทย์ถูกไหมคะ สิ่งที่เราจะต้องดูก่อนสิ่งแรกก็คือ ดูโจทย์หรือว่าดูรูปที่เขาให้มา ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าเขาให้รูปมาหนึ่งรูปตั้งชื่อเรียบร้อย ให้ขนาดของมุมมาสองมุม ซึ่งจะเห็นว่าขนาดของมุมนั้นเท่ากัน และอีกหนึ่งสิ่งที่เขาให้มาก็คือให้ความยาวด้านมา ส่วนของเส้นตรงพอคอเนี่ยยาวอยู่ สี่เซนติเมตร จากตัวอย่างที่ผ่านมานักเรียนจะเห็นว่าเมื่อไหร่ที่มุมมีขนาดเท่ากัน ด้านของเราก็จะมีความยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้นนะคะ ส่วนของเส้นตรงพองอของเราเนี่ยตอบได้เลยว่าเขามีความยาว สี่เซนติเมตร เหตุผลมาจากส่วนของเส้นตรงพอคอของเราเนี่ยเขาอยู่ตรงข้ามกับมุมนี้ ซึ่งก็คือมุมคองอพอเนาะ ให้เห็นภาพง่ายๆ ก็ทำการลากเส้นนี่ไง อยู่ตรงข้ามกัน ซึ่งจะเห็นว่ามุมนี้มีขนาด เจ็ดสิบ องศา ดังนั้นนะคะ ส่วนของเส้นตรงพองอ ก็คือเส้นนี้ นี่เส้นนี้ เขาก็อยู่ตรงข้ามกับมุมนี้ ซึ่งก็คือมุมพอคองอ อยากเห็นภาพชัดเจนก็ลากเส้นไงคะ นี่อยู่ตรงข้ามกัน ซึ่งก็มีขนาด เจ็ดสิบ องศาเช่นกัน ขนาดเท่ากันเนาะ ดังนั้นสรุปได้เลยว่าส่วนของเส้นตรงพองอ จึงยาว สี่ เซนติเมตร แค่นี้เท่านั้นค่ะ ต่อไปเราไปดูกันในข้อที่สองกันบ้าง ตัวอย่างในข้อที่สองของเรานี้นะคะ ก็จะอยู่ในหน้าที่ สองร้อยสี่ เหมือนเดิมก่อนที่เราจะลงมือทำเนาะ เราจะต้องดูโจทย์หรือว่าดูรูปที่เขาให้มา ก็ไปดูก็จะเห็นว่าเขาตั้งชื่อมาให้เรียบร้อย ให้ขนาดของมุมมาครบสามมุม ให้ความยาวด้านมาหนึ่งด้านก็คือความยาวของด้านส่วนของเส้นตรงสอกับผอผึ้ง มีความยาวอยู่ที่ สาม เซนติเมตร จะเห็นว่ามุมเท่ากันหมด แสดงว่าด้านนั้นเท่ากันหมดเนาะ เพราะฉะนั้นส่วนของเส้นตรงสอรอแล้วก็ส่วนของเส้นตรงรอผอมีความยาวด้านละ สาม เซนติเมตรนั่นเอง เหตุผลก็คือว่าส่วนของเส้นตรงสอรอแล้วก็ส่วนของเส้นตรงรอผอเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับมุมที่มีขนาด หกสิบ องศา เช่นเดียวกับส่วนของเส้นตรงสอผอที่เขาก็มีขนาด หกสิบ องศาเช่นกัน ดังนั้นนะคะ ส่วนของเส้นตรงสอรอและส่วนของเส้นตรงรอผอจึงยาว สาม เซนติเมตร ถ้าเรายังเห็นภาพไม่ชัดเจนนี่ไงคะ เราก็ทำการชี้มุมเนาะ ชี้ด้านมุมกับด้านอยู่ตรงข้ามกัน ก็จะเห็นว่าด้านนี้กับมุมนี้นี่ เห็นไหมหกสิบองศาเหมือนกันแสดงว่าด้านนี้ก็ต้องสามเซนติเมตร ด้านนี้ก็หกสิบ มุมนี้หกสิบด้านนี้ก็ต้อง สามเซนติเมตร มุมตรงนี้หกสิบเห็นไหมชี้มาด้านนี้ก็สามเซนติเมตร ก็จะเห็นว่าแต่ละด้านนั้นมีความยาว ด้านละสามเซนติเมตรนั่นเองนะคะจะเห็นว่ามุมกับด้านมีความสัมพันธ์กันอยู่เนาะตามชื่อเรื่องเลยเราไปดูกันในข้อที่สามค่ะ เรามาดูกันในข้อที่สามนะคะอันดับแรกก่อนที่เราจะลงมือทำเนาะเหมือนเดิมดูรูปก่อน จะเห็นว่าในรูปมีการตั้งชื่อให้เรียบร้อยให้ความยาวด้านมานั่นก็คือความยาวของด้านส่วนของเส้นตรงกตเนี่ย สามจุดห้า ส่วนของเส้นตรงจต สามจุดห้า เช่นกัน แต่ในรูปนี้จะเห็นว่าเขาไม่ได้ให้ขนาดของมุมมา แล้วจะหาคำตอบยังไงล่ะ อย่าลืมนะคะว่าเรากำลังเรียนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างด้านและมุมเนาะให้ด้านมาหามุมได้ให้มุมมาหาด้านได้นั่นเอง ทีนี้เราไปดูคำถามค่ะเขาบอกว่ามุมใดมีขนาดเท่ากัน นักเรียนจะเห็นว่าเขาให้ด้านสองด้านมาที่มีขนาดเท่ากันเมื่อให้ด้านมาเราจะทราบขนาดของมุมนั่นเองซึ่งมันจะอยู่ตรงข้ามกันเนาะ นักเรียนดูด้านนี้นี่ด้านนี้ที่ครูกำลังกากบาทอยู่นี่ ด้านนี้อยู่ตรงข้ามกับมุมนี้ นี่มุมนี้ แสดงว่ามุมนี้เกิดมุมละหนึ่งมุม ต่อไปเรามาดูด้านนี้ค่ะด้านนี้ก็อยู่ตรงข้ามกับ มุมนี้ จะเห็นว่าสองด้านเท่ากันแสดงว่าสองมุมนี้สองมุมนี้ก็มีขนาดเท่ากันดังนั้นตอบได้เลยค่ะ มุมที่มีขนาดเท่ากันก็คือมุมจกตแล้วก็มุมกจตนั่นเองนะคะ วิธีการเขียนมุมน้องก็ไม่ได้ยากกอไก่เกิดมุมเอากอไก่ไปใส่หมวกไว้ตามด้วยอักษรที่เหลือจอจานเกิดมุมเอาจอจานไปใส่หมวกไว้ตามด้วยอักษรที่เหลือแค่นั้นเองค่ะ ต่อไปเราไปดูเหตุผลกันบ้างเหตุผลของเราเกิดจาก ส่วนของเส้นตรงตจชี้ตามส่วนของเส้นตรงตจ แล้วก็ส่วนของเส้นตรงตกกต มีความยาวเท่ากัน มุมที่อยู่ตรงข้ามจึงมีขนาดเท่ากันแค่นี้เองเห็นไหมคะจะเห็นว่าด้านและมุม มีความสัมพันธ์กันเนาะรู้อย่างใดอย่างหนึ่งสามารถทำให้เราตอบคำถามได้เนาะต่อไปเราไปดูกันในข้อที่สี่ค่ะ ในข้อที่สี่เหมือนเดิมนะคะก่อนที่เราจะลงมือทำเราจะทำการดูโจทย์หรือหรือดูรูปเนาะที่เขาให้มาซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าเขาให้รูปมาตั้งชื่อให้เรียบร้อยให้ความยาวด้านมาครบสามด้านแต่สิ่งที่ไม่ได้ให้มาก็คือขนาดของมุมไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเรากำลังเรียนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างด้านและมุมถ้าเรารู้ด้านเดี๋ยวเราก็รู้มุม ถ้าเขาให้มุมมาเดี๋ยวเราก็รู้ด้านนั่นเอง ทีนี้เราไปดูคำถามค่ะ คำถามถามว่าเรียงลำดับขนาดของมุมจากขนาดใหญ่ไปขนาดเล็ก ครูได้คำตอบออกมาดังนี้เลย ขนาดใหญ่ที่สุดก็คือขนาดของมุม x w y x w y ก็คือมุมนี้เนาะใหญ่ที่สุด ต่อไปรองลงมาคือมุม w x y ก็คือมุมนี้รองลงมา และมุมสุดท้ายก็คือมุม w y x คือมุมนี้มุมสุดท้ายเป็นมุมที่เล็กที่สุด เหตุผลที่ตอบออกมาแบบนี้เราไปดูกันค่ะ เหตุผลที่มุม x w y มาเป็นอันดับแรกก็คือมุมนี้เนาะ มันเกิดจากความยาวด้านของส่วนของเส้นตรง x y เนี่ยเขายาวที่สุด เมื่อเขายาวที่สุด เขาอยู่ตรงข้ามกับมุมนี้พอดี ก็เลยทำให้มุมนี้เป็นมุมที่มีขนาดใหญ่นั่นเอง เขียนภาพให้ชัดเจนเนาะ เห็นไหมมันอยู่ตรงข้ามกันนี่ รู้ด้านนี้ทำให้เราทราบมุมนี้ที่เป็นมุมที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ต่อไปเราไปดูกันในมุมที่สองนะคะ มุมที่สองมุม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย เขาเกิดจากความยาวด้านนะคะของด้านส่วนของเส้นตรง ดับเบิลยู วาย จะเห็นว่าเขายาวอยู่เซนอยู่สี่เซนติเมตร รองลงมาจากห้าเซนติเมตร ซึ่งด้านนี้อยู่ตรงข้ามกับมุมนี้ ลากให้ดูเลย ด้านนี้อยู่ตรงข้ามกับมุมนี้ นั่นก็คือมุม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย ก็เลยมีขนาดรองลงมาจากเมื่อกี้ ต่อไปเราไปดูมุมสุดท้าย นั่นก็คือมุม ดับเบิลยู วาย เอ็กซ์ มุมนี้เกิดจากส่วนของเส้นตรง ดับเบิลยู เอ็กซ์ ซึ่งมีความยาวรองลงมาจากเมื่อกี้นั่นก็คือสามเซนติเมตร ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าด้านนี้ก็อยู่ตรงข้ามกับมุมนี้เนาะ ลากให้ดูเลย ด้านนี้อยู่ตรงข้ามกับมุมนี้ ซึ่งก็คือมุม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย นั่นเอง ก็จะเห็นว่าเขาจึงมีขนาดของมุมที่เล็กที่สุด เห็นไหมคะ จากตัวอย่างจะเห็นว่ารู้ความยาวด้านก็สามารถทำให้รู้ขนาดของมุมได้ว่าใครเล็กสุด ใครใหญ่สุด ใครรองลงมาเนาะ ก็พิจารณาเพียงเท่านี้ ต่อไปเราไปดูกันในข้อสุดท้ายค่ะ เรามาดูกันในตัวอย่างข้อสุดท้าย อันดับแรกก่อนที่เราจะลงมือทำเนาะ ดูโจทย์หรือว่าดูรูป จะเห็นว่าเขากำหนดรูปมาให้ ตั้งชื่อให้เรียบร้อย กำหนดขนาดของมุมมาให้สามมุม แต่สิ่งที่ไม่ได้ให้มาคือความยาวด้าน เหมือนที่ครูได้พูดไป เรากำลังเรียนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างด้านและมุมเนาะ รู้มุมจะทำให้รู้ด้าน รู้ด้านจะทำให้รู้มุมนั่นเองสัมพันธ์กันอยู่นะคะทีนี้เราไปดูคำถามคำถามถามว่าเรียงลำดับความยาวของด้านจากยาวที่สุดไปสั้นที่สุด คำตอบในข้อนี้ก็จะได้ออกมาดังนี้นะคะ ยาวที่สุดก็คือส่วนของเส้นตรง เอ ซี จะเห็นว่าส่วนของเส้นตรง เอ ซี นั้นอยู่ตรงข้ามกับมุมนี้ นี่หนึ่งร้อยสิบห้าซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าเขาเป็นมุมที่มีขนาดใหญ่ที่สุด รองลงมานะคะคือส่วนของเส้นตรง บี ซี คือเส้นนี้เห็นไหม เส้นนี้อยู่ตรงนี้แสดงว่ามุมที่อยู่ตรงข้ามคือมุมนี้ นี่มุมที่อยู่ตรงข้ามคือมุมนี้ สามสิบห้า เห็นไหมคะเขาจะเป็นมุมที่ใหญ่รองลงมาจากเมื่อกี้ ต่อไปความยาวด้านสุดท้ายก็คือส่วนของเส้นตรง เอ บี เอ บี อยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ แสดงว่าด้านอยู่ตรงนี้ตรงข้ามกับมุมนี้นี่มุมนี้ จะเห็นว่าเขามีขนาดแค่สามสิบองศาซึ่งเป็นมุมที่มีขนาดเล็กที่สุด พูดแบบนี้แล้วเราไปให้เหตุผลกันดีกว่าค่ะนักเรียนจะเห็นว่าขนาดของมุม เอ บี ซี เนาะมุมนี้มีขนาดใหญ่ที่สุดก็เลยทำให้ด้าน เอ ซี ของเราเนี่ยเป็นด้านที่ยาวที่สุดนั่นเอง ต่อไปนะคะมุม ซี เอ บี อ่ะชี้ตาม ซี เอ บี ก็คือมุมนี้มีขนาดรองลงมา เขาก็เลยทำให้ส่วนของเส้นตรง บี ซี เนี่ยอยู่ตรงข้ามกันเนาะ ส่วนของเส้นตรง บี ซี เนี่ยยาวรองลงมาจากเมื่อกี้ ต่อไปนะคะมุมสุดท้ายก็คือมุม เอ ซี บี มุมนี้ จะเห็นว่ามุมนี้ตรงข้ามกับด้านนี้เห็นไหมตรงข้ามกัน ทำให้ส่วนของเส้นตรง เอ บี ของเรานั้นสั้นที่สุดนั่นเองเห็นไหมจากตัวอย่างที่พูดมาเนาะจะเห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างมุมและด้านสัมพันธ์กันอยู่บอกแล้วว่าถ้าเขาให้มุมมาเราสามารถทราบด้านได้เขาให้ด้านมาทำให้เราสามารถหาขนาดของมุมได้นั่นเองนะคะ ในวันนี้ครูจะบอกว่าไม่มีการบ้านนะคะแต่นักเรียนจะต้องทำการลอกคำตอบลงไปในหนังสือโดยใช้ปากกาหรือก็หรือดินสอก็ได้นะคะในวันนี้เราจะจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ